สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 65 นี้จะพามาชมสาลี่พ่วง รุ่นดั้มมือ เป็นเพลากระบะ สเปคคันนี้ความยาวที่ 3 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 170 ความสูงอยู่ที่ 1 เมตร ราวด้านบนที่เห็นอันนั้นสามารถถอดออกได้ เปิดได้ทั้ง 3 ด้าน เดี๋ยวจะให้น้องลองเปิดให้ดูฝาข้าง ถอด แล้วก็ขันน็อตด้านท้าย สามารถเปิดแบบนี้ได้ ราวบนที่เห็นนี่ก็แค่ ขันน็อตออกแล้วก็ยกออกได้เลย นะครับ อาจจะมาดูวิธีการยกดัม สาธิตการยกดัมให้ดูหน่อย เดี๋ยวเอาแค่นั้นพอกัน อันนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้า4จะซับ คอให้แบบนี้ ครับ รอยหัก จะซับให้แบบนี้ คอลากก็จะประมาณนี้ คอลาก2 นิ้ว วิธีการยกดำก็ง่ายๆครับ มันจะมีสลักอยู่ด้านล่าง ดึงสลักออก พอดึงออกแล้ว ยก โอเค องศาการดำ อันนี้จะดำลงได้อีกนะครับ อันนี้มันติดไฟสนามจะไปส่งลูกค้า อันนี้เป็นขอบกระทะ 15 ยางเปอร์เซ็นต์สวยๆ ดามคัสซีให้แบบนี้ รางน้ำหน้า4 คัสซีเป็นรางน้ำหน้า4ของเราก็จะมีกล่องเครื่องมือแถมให้ มีหมวก แถมให้มีบันไดแถมให้2ข้าง นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อทางอู่ช่างบอยได้ เบอร์โทร 0623417441 พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เราจะไปส่งลูกค้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะพ่อวันที่10ใช่ไหม 10วันที่ 10เดือน6
10 ครับผม ครับผม เดือน 6
65 ครับ
2565
ตอนนี้จะพามาชมพ่วงรถไถ
ครับผม
รุ่นดั้มมือนะครับมาส่งคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อจำนงปัญญาดีครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านบกตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ
คุณพ่อสั่งรุ่นพ่วง
รุ่น
ดั้มมือ
ดำมือ
ครับ
ล้อเดียว
ครับ เห็นรถแล้วเป็นไงพ่อโอเคไหม
โอเคครับ
ถูกใจ
ถูกใจสวยงาม
<laughs> ตามที่สั่งนะพ่อ
ครับผม
สเปคก็คืออย่างที่เห็นนะครับความยาวที่3 เมตร
ครับ ความกว้าง170ไหม
ใช่ความกว้าง 170ไอ้ราวบนสีดำๆนั้นถอดออกได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ สามารถเปิดได้ทั้ง3ด้านนะครับ
ครับผม
ครับจะพามาดูช่วงล่าง
ครับผม
อันนี้จะเป็นรางน้ำหน้า4นะพ่อ
ครับผม
ผมก็จะ นี่ผมจะดามตัวนี้ให้แข็งๆรางน้ำหน้า4ทั้งคันนะพ่อ
ครับ ครับผม
ครับ เป็นเพลากระบะเนาะ
ครับ
เป็นยาง เปอร์เซ็นต์สภาพสวย
ล้อวงล้อ15ใช่ไหม
ใช่ครับกระทะขอบ15
ขอบ15
ยางเปอร์เซ็นต์สภาพสวยๆ
ครับผม
ครับ ลูกค้าสั่งเป็นสีส้ม ด้านนอกข้างในสีเขียว
ครับผม
โอเคให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ